ในบ้าน เจอกับชัยนาทที่ไม่ชนะใครมา7นัดติดต่อกันเริ่มมาเป็นการทักทายกันของศรีสะเกษครับจากทาตรีศรีหาได้แค่ลุ้นบอลโดนสามเหลี่ยมพอดีพอดียัง 0-0 จากสันติราชเปิดมาให้เราฮาตีโขกนี่ครับ บอลตกบนสามเหลี่ยมก็ยังไม่ได้มาต่อ บอลทางซ้าย
ตรงนี้ชมกอก้าไหมกอก้าบอลลงพื้นนี่
มี กอก้า อันด้านะครับเราให้มาทางเสาสองให้ทาตีสีมันเลยทาตีสีหาดีครับ แปรย้อนตัวของกิจกรเข้าไป1-0 นาทีที่ 13 ที่ศรีสะเกษขึ้นนำ
ดูตรงนี้ต้องชมเชยกอก้านะครับจังหวะเอาบอลลงดีมากครับแล้วก็พาบอลมา
แล้วเปิดสวยจริงๆครับ
ถ้าเบสิกไม่ดีจริงไม่มีทางครับตรงนี้ครับ
แต่ว่ากฤษกรนี่ ลูกนี้นี่โอ้โหไปวิ่งตามบอลนะครับ
เสียท่านะครับ 1-0 แค่ 13 นาทีพอถูกขึ้นนำชัยนาทก็ปั่นลูกฟรีคิกหวังจะตีเสมอก็เกือบเหมือนกันโอ้และลูคัสดาเนียลเองต้องบิงดูว่าบอลน่าจะโดนคานกระโดดออกมาครับ ลูกซัดด้วยซ้ายก้มหน้าไกลๆธีรชัยนะครับที่ยิงแล้วก็ยังตีเสมอไม่ได้ มาต่อลุยหวังจะเอาประตูตีเสมอลูกเปิดริมเส้น คุกคิกที่เสาสองลูกนี้ดีดโอ้โหจังหวะโดดดีแต่ก็โดนลูคัสดาเนียลบล็อกออกมา นิโคล่านิเคสิกครับได้ดีด เอาชนะ ลูคัสไม่ได้ลูกเตะมุมของเจ้าถิ่นบอลลงพื้นก้มหน้าซัดด้วยสายเขามีตัวขวางครับลูกยิงของใช้คำดีเกือบจะ 2-0 แต่ก็ยังไม่ได้ จากกอกาอันด้าเปิดมาแล้วบอลเลยเสาสองมี2คนสรายุทธดูลงพื้นจากขวามาซ้ายติดตัวบล็อกซะก่อนครับพาวเวอร์ที่บล็อกออกไป ครึ่งหลังชนะลุยบ้าง โดยอาทิตย์ เปิดมาก็โดน โขกทิ้งดูทางว่าพาวเวอร์จะโขกโด่งออกไปทั้งมากกว่ายัง 1-0 เท่าเดิมทีนี้ศรีสะเกษลุยบ้างครับตัวสนเร็วขึ้นมาหลุดเดียวมาของสันติรัตน์เวียงอิน 2-0 เลยครับนาที 62
โอ้โหลูกนี้เนี่ยไหลมาแล้วยิงได้คมเหลือเกินนะสันติราชอีกแล้วคุณเปียกุลทำได้ในรูปแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยฮะ
ครับ
เนี่ยพอ
คือเขาสอดมาจากแถว2แล้วก็ดีมากเนี้ยยิงด้วยเด็ดขาดมากที่บริเวณเสา2เลยครับนี้ผู้รักษาประตูกลัวมากครับตรงนี้ครับยิงอย่างนี้
จะเป็นทาตีที่ไหลมาให้นะครับ
ครับเนี่ยพอไหลมาทะลุช่องแล้วแกยิงได้มุมดิกดีเหลือเกิน
ใช่ครับตามสูตรแล้วครับนี้เสา2
2-0 เจ้าประตูที่3เพื่อตอกย้ำชัยชนะในเกมนี้ชิปได้โขกแต่ว่าโดนค้ำมัสรายุทธว่าจะว่าขึ้นโขกโดนค้ำหน่อยๆ ทีนี้ชัยนาทขอลุ้นประตูตีไข่แตกบ้าง ปั่นโค้งทางขวามาแล้วพนุวัฒน์จินตาก็ปั่นมาแต่เพื่อนเข้าฮอตได้ไม่ดีพอจังหวะของจิระเจริญสุขครับ ยังตีไข่ไม่แตกศรีสะเกษก็มีขึ้นมาได้ลุ้นเอาดูว่าจะตอกย้ำชัยชนะปิดเกมนี้ได้หรือไม่
โอ้โห
ดูด้วยซ้ายแต่ งัดด้วยขวาของคาตีศรีหายังไม่ดีพอครับ
พา มาลูกนี้นี่
ลูก ที่สังเกตกันมาหลุดไปแล้วครับเลยละ
แล้วโขกย้อนตรงนี้ก็ยังไม่ได้ประตูที่3เป็นสรายุทธบ้างก็ทั้งคู่มีโอกาสเยอะนะครับเป็นเกมพอโค้ชหนุ่ยมาจับแล้วศรีสะเกษกลายเป็นทีมที่เล่นได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองได้เยอะนะครับเหลือแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นว่าศูนย์หน้าจะจบสกอร์ได้ดีแค่ไหนแล้วก็จบเกมเป็นว่าศรีสะเกษทำได้เอาชนะไป2 ประตูต่อ